เอาดีเถิดเอาดีเอาไปเลยนี่เอ๊ะ
เหี้ยกลางกูไปแล้ว คิดแม่ลังกาเข้าไอ้สัส
เอาวะเหตุเกิดที่เลนกลางครับผม
อือหือมึงมึง มีวอร์ดปะวะเนี่ยตรงนี้ เหมือนมันจะเห็น โอ เคจัดไป จะไปสนจะไปกลัวตายเดี๋ยวเข้าเอง
ได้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  ไป สวยพี่สวย
แตกหนึ่งไปต่อ
วู้ฮู้
กูเข้าแบงค์ อ้าวแฟดทำไมอ่ะ เฮ้ยแรงก้าแฟดทำไมอ่ะแรงก้า
ไม่รู้เหมือนกัน เอ้ยเลนล่างแฝดอ่ะ
เออแรงก้าแฟดแล้ว
ล่างมีคนแฝดอ่ะ
มึงตีไปทางนี้สิควาย
เอาอ่ะ
โอ้ โอ
ไอ้เหี้ย
้ย
โอ้
โอ้ชิบหายแล้ว ทีมกูมันเริ่มเบอร์ทุกวันแล้ว
เมื่อกี้นัดสี่มึง
เย็ดแม่แรงกาแกงด้วย
เชี่ย
โอ้
เอาดีเอาดี
ตกใจ
อันติยัดหน้าไปแล้วเมื่อกี้
เอาดี
สัตว์ตกใจติมึง
อ่าเลนล่างนะทีมโมเขาแหลมนะแล้วก็ตายที่สุดนะเออชิบหาย
โอ้โหโดนดึงตาย
ดึงดาว
เลนก้าบางมากไอ้หมีมึงน่าจะโซโล่ได้วะ
ได้ดีกว่าอยู่แล้ว
เลนก้าหายเลนก้า
แม่งโดนดึงพิษตาย
แรงก้าแรงก้าเอาบูอยู่น่าจะ เฮ้ยไปน้อง น้องสาว
เฮ้ยกูว่าละเลนก้าแม่งหาย
ยังไงกูสัตว์นะ
อาริคาตา
โอ้แฟดไอ้สัตว์มาแรงก้าต่อกูหน่อยไอ้เหี้ยแรงแรงแรงติดติดดาวเวทไอ้สัตว์เอ้ย โอ้อันติยัดหน้ากู โอ้กูไม่ตายสุดยอดโคตรบุญ โอ้ยเหี้ยเกือบตายเลยไอ้เหี้ย แรงก้ามา
เฮ้ยโทนาเมหายเลยว่ะออกมาแล้วมาแล้ว นึกว่าโดนโดนฆ่าจนออกเกมนี้ ทวิตมันไอ้ดึงพิษได้ใช่ไหม
เออใช่
เยี่ยมาก
แม่ง แม่งมาอีกแล้วบ้าชีพ
เออเดี๋ยวใจเย็นดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ด่านโดนขาป้อมไปนะ โอ้ยถอยถอยก่อน
เอาดิไอ้เว้ยสัสอืมเออ
ต่อเลย เอ้ยได้อยู่สองตัว เอ็ดแม่
หมีต่อ
มันจะมาเหรอ
เออมา
โอ้โหมันรู้ทันด้วยนะ
ไปแล้ว
ต่อประสาท
มันเห็นมึงเลย
มึงต่อประสาทกูรู้มันในป่าเออไม่อยู่เลย ไหนหรอวะ
โหยเล่นโคตรอ่อนแอเลยใช่ไหม
เหมือน เหมือนแม่งแม่งเอาแบบมึงเหมือนมึงแบบไป หาตัวอีอยู่อะ ก็แล้วค่อยพุ่งอะ
เออ แบบแล้วก็กด
โอ้ยไป จ้ะ เฮ้ยแบงค์มาหน่อย มองเห็น โอเคโอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้วมาพอแล้วไปเลยไปเลยไปเลย
เอามาก่อนละ
ก่อนที่จะได้เลงก้าแถวนี้สัตว์โค้งมังกรนะ
นั่นไง เอาดิ
สวย
เฮ้ยทวิตหลัง
โอ้โหสัตว์ มีอันติป่ะไม่มีใช่ป่ะ พึ่ง
สิบวิอีเหี้ย
อย่าอย่าอย่าทำดิ
ดูดูมันโดดเผื่อมันโดด
โอ้ โอ้เห็ดเยอะด้วยสัตว์ สวย
เออเลนก้าเลนก้าเอาเลนก้าไปกลางอะ
โอ้สวย ไปดีกลางต่อ
สวย
กลับบ้าน
กลางแบงค์มาหน่อยแบงค์
ไปกลางไปกลางกลางกลาง
มันจะหนีไงวะนั่นน่ะ โอ้โหข้างๆเลยอะ
เปิดแบบนี้กูดับเครื่องชนมาก
ทันวะเนี่ย ดับก็ชมไปบนเลยก็ได้นะมันจะหนีอะไร
หายมันหายไปแล้วอ่ะ
โอ้โหสัตว์
อ๋ออยู่นี่
แบงค์กลับบ้านเลยก็ได้
ไปฝั่งนู้น
เอาบนเอาบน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 
เอาวะไปเอาด้วย แหม
หาย <laughs>
ไปไหนแล้ววะ เอา
เออ
ไปนู่นละ
ไอ้เหี้ยแม่งกด อี หนีไอ้เหี้ย
ดินเสียงนี่หายเลยเยสแม่ป้อมกลางจะแตกแล้ว เออตาย เรียบร้อยอีกไหนเย็ดเคโคตรโหดแฟตฮิวไอเย็ดเค
เอ้ยได้อยู่อ่ะ เอ้ยเอ้ยเอา
โอเค
สวย
สวยพี่สวยน้องเข้าดีมาก ถอยพี่ถอย จัดไป แบงค์ช่วยมังกรหน่อยเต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 
มันออกมาดิเธอทำไมเส้นอีหมันไส้
หน้าสีเลยหน้าสีเลย คำมึงกลับเข้าเลนเลยก็ได้ จุดแม่
เออ
เฮ้ยนี่ไง
นี่ไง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 เอาไหมนี่เอ้ยสวย
สวย
ขอให้ตีก็พอ
ว้าวเพื่อนอีกโอ้ my god นิดนึงนิดนึงอีกทีนึงโอ้ไม่ตายคุย ไม่
เอ้ยสวยเลนก้าเลนก้าเลนก้า
อายุต่อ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  สวย double kill ได้วะ
ไอ้โม่ไปไหนวะ
โม่หายตัวอยู่
หนี ตรงนี้มีวาด
โอ้โม่
เฉียบเองมา
โม่โม่เล่นเหรอโม่
เฉียบให้เลย โม่โม่ฮะ
โม่โม่มึงเล่นกูเหรอสัตว์นะ
โอ้ไกลไปไป
โอ้โดนโอ้เอ็กซอร์นานจิ้มฝ่ายเลยเออ นั่นแหละ
แปดมาทำเพื่อ
เอาต่อได้นะเธอแม่ไอ้ทวิตทวิต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ แบงค์ระดับเอาว่ากันเอา กูขอเทวันนึง ไม่ว่าง
มานากูก็จะไม่มีแล้ว
เอ้าเฮ้ย เฮ้ยโดนแม่งโดนทีโมอยู่อะลูกดอกทีโมอะปิวจากตรงนู้นมาถึงตรงเนี้ย
ใคร
ทีโม
ใครโดนมึงเหรอ
กูเนี่ยโดนเออแม่งแม่งแม่งเป่าตอนกูกลับบ้านพอดีเลยไง
อีแฟดไอ้เหี้ย
ฟิวแปะ กว่าจะมาถึงไอ้เหี้ยมันชาติ กันบ้อมบนด้วยใครอยากได้คลิปกันบ้อมบนหน่อย
กันเวทสักหน่อยละ
เออเทเลยสลึกนะ
อัน
เจนสีน้องสาว
แหมนมันแหมน
เจนสีน้องสาว
โอ้โห
โอ้โหกูอยู่ในดงตีนอย่างนี้เดี๋ยวกูตายโดนดึงดาวชัวร์เลยกู เดี๋ยวอย่าเพิ่งตายนะ
โอ้ย
เลือดเหลือยี่สิบสาม
เกือบตาย
ยี่สิบสามสิบเก้าโอ้ย เกือบแล้วกู
ไอ้เหี้ยมีแต่คนเลือดโหล
มือฟาร์มเลสเดี๋ยว เลือดจะได้เพิ่ม จากเลือดเหลือนิดเดียวเลือดเต็มได้เสียเปื่อยที่ไหนเลย
โอ้ยเกือบตาย เอ้ย ใจเย็นพี่บ้า
แม่ยัดแม่
เอ้ยช่วยไม่ทัน
โอ้โหไม่ทันโดนเลโตคิว ไม่โดนเลโตคิวตายเลย
เออ เอ้ยทีโมเกือบแล้วมึงเอ้ย
กูขอหนึ่งหนึ่งกับแรงก้าด้วยเลือดกูเหลือแค่นี้เลยดิลองดิมันจะใครจะแน่กัน
ได้
มาแล้วอันตีมาแล้ว
เอาวะเอาวะ
นี่เลือดไม่ลดเลย
เช็ดโด
มันมันเมื่อกี้แม่งปักวอร์ดได้ไงกูมันเลยเห็นกูก็ได้เอ้ยอะไรเปิดมึงอยู่ดีมึงอยู่ข้างล่างเปิดตีมามันเห็นกูไอ้สัสไอ้เหี้ย
อืม
เดี๋ยวโอลิน่าสิบแล้วเนี่ย โคตรไว
เห็นหน้า
อืม
ทำเหี้ยอะไรเลยคิวโคตรเยอะเลยสัส
อันติยังไม่ได้เปิดเลยนะ ไม่ต้องไม่ต้องอัพก็ได้นะมึง
โอ้ยอมแพ้
โอ้
ยอมแพ้ว่ะ
จีจี